ไอติมไอติมไอติมฮ่าฮ่าฮ่าไอติมไอติมฮ่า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 
นี่เจ้าหมีมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยได้เวลาถ่ายรายการแล้วนะงา
ฮะ ถ่ายรายการอะไรถ่ายรายการคนปวดขี้ลูกชิ้นหรือไงฮะ
นี่มันไม่ใช่รายการคนอวดผีนะนี่เราต้องไปวาดรูปกันแล้วเนี่ยเราทำคลิปวาดรูปกันเนี่ยคนดูเขารอดูอยู่อ่ะงา
อะไรนะคลิปวาดรูปนี่ไม่ได้วาดมาตั้งนานแล้วนะนี่โอ้โห ต่อไปนี้เราจะได้วาดรูปแล้วใช่ไหมฮะ
อะ เออนี่มันผีไอติมนี่นาเนี่ย
ใช่นี่มันผีไอติมนี่บอกไว้ก่อนเลยผีไอติมมีไอติมให้ขายด้วย
นี่ผีไอติมไปเล่นด้วยกันมาฉันจะวาดรูปแกเจ้าผีไอติม
ใช่ใช่ใช่ไปเล่นด้วยกันมาปาปาปาเราไปเล่นด้วยกันดีกว่าปาผีไอติมยี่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 อะไรฮะ
นี่เจ้าหมี ใครเขาให้ทิ้งไอติมบนพื้นเนี่ย
ไหนๆมันก็หกบนพื้นแล้วแกเอาไปกินได้นะ
ฉันไม่กินหรอกผีไอติมมันจะหลอกไปจับไปทำไอติมอ่ะ
มันจะหลอกไปจับไปทำไอติมได้ยังไงถึงยังไงมันก็ยังเย็นดีกว่าจับไปทำลูกชิ้นปิ้งร้อนจะตาย หยิบไอติมมาก็เดินหนีดีกว่า
นะโทษทีนะเบนดี้ที่เรามาสายอ่ะคือเออพอดีเจ้าหมีอ่ะมันไปซื้อไอติมมาเนี่ยเออ
ฮะ นี่ นี่นี่เบนจี้โอ้โหโกรธเราทำไมฮะฮะนี่บอกไว้ก่อนเลยนะฉันอุตส่าห์ไปซื้อไอติมให้นายเลยนะเนี่ยดูดูดูไอติมอ่ะกินไหมอ่ะเอาไปขี้กินขี้อ่ะอยากกินกินหยิบไปเลยหยิบไปเลยกิน
นี่เจ้าหมีเราไปวาดรูปกันเถอะปะ เดี๋ยวเบนดี้เขารอนานแล้วเนี่ยปะ
ใช่ใช่อ่ะ เออมีอีกอย่างที่จะบอกไอติมเนี่ยลองกินดูอร่อยไหม อร่อยใช่ไหมนั่นแหละตกลงพื้นทรายตรงนู้นแล้วแหละมันจะกรุบๆหน่อยนะเข้าใจป่ะไปเลย
นี่ครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของผีไอติมนะครับหน้าตาเป็นไอติมเลยเหมือนตัวตลกโจ๊กเกอร์เลยดูดินี่เห็นไหมหรือว่าเพนนี่ไว้เนี่ยแล้วก็กางเกงขายาวนะครับเป็นไง นี่ครับเอาเอา
นี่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 เนี่ยวาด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 
นี่ พวกแกวาดก่อนได้ไงเนี่ยฉันยังไม่ได้บอกให้เริ่มเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ฉันจะวาดมีปัญหาอะไรอ่ะนี่ไงวาดนี่ผีไอติม
โอ้โหทำไมรีบรีบไปไหนกันเนี่ยฮะ
นี่ไงนี่เรียบร้อย
อะไรเนี่ยเบนดี้โอเบนดี้
ผีไอติม
เบนดี้ก็วาดเอากับเขาด้วยโอเคเดี๋ยวเราต้องมาตัดสินนะครับว่าใครวาดได้เหมือนที่สุดนะครับแต่ว่าหน้าตาไหนขอดูเจ้าหมีหน่อย นี่เจ้าหมีหน้าแกวาดอะไรเนี่ยนี่มันตัวตลกนี่นะ
อะไร ก็มันก็คือผีไอติมมาแหละมันก็เหมือนเหมือนกันอะไรนะ
นี่เจ้าหมีมาดูเบนดี้สิวาดหน้าเหมือนมากเลยอ่ะเนี่ย
โอ้เป็นดีวาดหน้าเหมือนเหรอนี่เดี๋ยวฉันเติมให้ไหมเป็นดีเติมให้ไหมฮะ
เน่อย่าแกล้งกันเจ้าหมีมีแต่คนทักแกอ่ะในคอมเมนต์บอกว่าเจ้าหมีเสียงน่ารักจังนี่
นี่นี่นี่บอกไว้ก่อนมีรักแฟนคลับทุกคน
เออแล้วฉันเห็นคอมเมนต์นึงอ่ะ
ถ้าใครรักมีก็เม้นมาแล้วกัน
บอกว่านี่เจ้าหมีทำไมอ้วนขึ้นทำไมไม่ลดความอ้วนมั่งเนี่ยฮะไม่วิ่งหน่อยหรออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าว่าฉันอ้วนนะและรักฉันแปล ล่ะถ้าเกิดฉันอ้วนแล้วรักฉันมากๆฉันก็จะรักเข้าใจไหม
โอ้โห โอเคทุกคนก็วาดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาตัดสินกันดีกว่าว่าระหว่างเบนดี้กับเจ้าหมีใครวาดเหมือนกว่ากันอ่ะมาดูของเจ้าหมีก่อนเจ้าหมีก็มีหมวกนะครับแต่ว่าตามันไม่ได้กลมนี่เจ้าหมี
มันวาดไม่ได้แล้วไงแกคิดดูดูพิกเซลมันเนี่ยจุดนึงก็ใหญ่อะเนี่ยจะให้ฉันวาดยังไงฮะ
โอ้แล้วก็
ถ้ามันเป็นปลายเล็กๆนี่มันก็ยังดีอะนี่พูดถึงหลักการวาดรูปเลยนะเนี่ยเนี่ยพิกเซลมันใหญ่อย่างเงี้ยมันจะวาดได้ยังไงฮะไปหาหัวสเปรย์ที่มันเล็กๆที่มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไงเนี่ยฮะ
นี่ไง เบนดี้เขาก็วาดได้ดิเห็นมาดูสิ
อ้าว
โอเคเบนดี้ชนะนะครับตานี้เย้ เออฉันลืมบอกไปอ่ะ มีบทลงโทษด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉี่บทลงโทษคืออะไรฮะบทลงโทษคืออะไรฮะฮะอะไรอ่ะ
เง่ต่อไปเป็นคุณครูมิสทีมาละจ้า นี่ครับคุณครูสุดโหดนะครับที่เขาบอกว่าโหดมากๆไล่ตีเด็กนักเรียนนะครับแบบไม่มีเหตุผลเลยดูสิ
ใช่ ใช่
เออเอา
คุณครูใจร้ายด้วยบอกไว้ก่อนเลยชอบไล่ตีนักเรียนไล่ตีนักเรียน
นี่เจ้าหมีเคยดูชั้นรีวิวบ้างวะเนี่ยฮะในช่องต่อตอปิโดเนี่ยอ่ะคุณครูมิสทีอ่ะ
นะ โอ้ ดูประจำเลยเป็นเพราะแกแหละชอบแกล้งคุณครูก็เลยโดนซะบ้างจำไว้นิสัยไม่ดี
นี่ก็คุณครูคนนี้เขาใจร้ายอ่ะแกไม่ได้ดูหรอฮะเออ
เอาใจร้ายก็จริงแต่แกไปแกล้งครูแกก็ต้องโดนซะบ้างดีนี่แกไม่แกไม่โดนฉันแกล้งก็ดีแล้วบอกไว้ก่อนเลยเข้าใจเปล่าฮะนี่แล้วแกแกเป็นคุณครูแท้ๆแกโดนนักเรียนแกล้งได้ยังไง
โอ้โห โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาวาดรูปครูมิสทีกันนะครับมาแข่งกันว่าครั้งนี้เนี่ยเบนดี้หรือเจ้าหมีเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะนะครับไปเลยมานะครับ
เออคือคือนี่
มาดูกันว่าใครจะวาดครูมิสทีได้สวยกว่ากันแหนดูเป็นไงมาว่าฉันแก่ฉันสวยจะตายไม่เห็นหรอดูเห็นลิปสติกของฉันไหมไง
มะม่วง
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยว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 อันนี้มันเห็ดมาริโอป่ะเนี่ยฮะ
มันเห็ดมาริโอดิเบนดี้ <laughs> ฉันไม่ใช่แบบว่ามาริโอหัวเห็ดนะดูทรงผมของฉันออกจะแฟชั่นเห็นไหม มาดูกันนะครับว่าใครจะคล้ายที่สุดแล้วกันไม่เอาให้เหมือนแล้วกันนะอ่ะเอาดูเบนดี้นะครับเบนดี้ นี่ใช่ครูวิธีจริงๆเหรอเนี่ยฮะฉันนึกว่าปั้นเอสกิโมซะอีกโอ้โห มาดูของเอ่อเจ้าหมีบ้าง <laughs> หน้าขึมมากเลยไปโกรธใครมาเนี่ยฮะโอเคจะหมดเวลาแล้วนะทุกคน พร้อมยัง
แป๊บดิ
ฮะ
ยังนิดเดียวเติมขานิดนึง
อะให้ต่อเวลาด้วยเหรอ
แป๊บเดียวโอ้โหแป๊บเดียวใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
นี่ครูวิสทีมีถุงเท้าข้างล่างด้วยนะเห็นมาถุงเท้ายาวเพราะว่าอยู่ในเมืองหนาวเป็นไงอ่า โอเค สาม สอง หนึ่งหมดเวลานะครับมาดูกันว่าใครวาดเหมือนกว่ากันนะครับมาดูของเบนดี้ก่อนโอ้นี่เบนดี้ เบนดี้มาคุยหน่อยสิลูกนี่เหมือนแล้วเหรอ
นี่เวนดี้ถามถามหน่อยไอ้นี่มันเห็ดมาริโอกำลังโดนแพ็กแมนกินใช่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้โห
แล้วก็ดูแพ็กแมนแปลงร่างเป็นปลาด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้ามองดีๆนะมองหน้าตาแค่
แน่เจ้าเบ แกต้องมาอยู่ฝั่งตัวเองสิมาอยู่ฝั่งนี้ได้ไงเล่า งอ
ก็แค่แค่เซลเล่นเฉยๆเนี่ยดูดูเนี่ยดูมาริเห็นมาริโอกำลังโดนแพ็กแมนกินและแพ็กแมนแปลงร่างเป็นปลามีปีกมีขามีแขน
อ่าแล้วของเจ้าหมีเป็นไงโอ้โห
ยังไงล่ะที่บีบมาเลย
จิมมี่
ที่บีบสตูดิโอไว้ก่อนเลย
แต่ว่านะอ่ะเพื่อนๆว่าของใครสวยกว่ากันนะครับแต่ว่ากรรมการขอตัดสินให้แต่ดานคนที่ชนะก็คือเจ้าหมีนั่นเอง
ทัชชาดาไว้ไว้ไว้โดนดีโดนตีตีตีไว้
คือวิธีบอกว่า เนี่ย ฉันคั้นไม้คั้นมือมานานและฉันอยากจะตีแล้ว
ไอ้ไอ้คุณครูคุณครูมารังแกผมอ่ะมันตีผมมันดีมันตีผมคุณครูคุณครูต้องตีเบนดี้นะ
ได้เลยนักเรียน เดี๋ยวฉันจะตีเองเงี้ย ฉันคันไม้คันมือมานานแล้วเงี้ยเด็กดื้อต้องถูกทำโทษนะฉันจะทำโทษโดยไม่มีเหตุผลมาฉันจะตีแล้วหยุดไปซะนี่แหละ สะใจจริงๆเลย ต่อมานะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวที่โหดมากๆเลยนั่นก็คือการ์ตูนแคทโรบอทนั่นเองซึ่งถ้าไปยืนใกล้มันเนี่ยเลือดจะลดนะครับ challenge ครั้งนี้ก็คือเจ้าหมีและเบนดี้ต้องวาดให้เสร็จและเลือดจะลดลงไปเรื่อยๆใครแพ้ก็จะตายไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไง
เอนดี้ดูดิพิธีกรเราหน้าเลือดมากเลยบ้าเลือดมากเลยดูสิ
ฉันไปดูเรื่องนี้มาสควิดเกมอ่ะฉันก็เลยอยากเล่นมั่งอ่ะพร้อมแล้วก็ วาดกันเลยใครวาดไม่เสร็จคนนั้นเลือดลดนะ
อ่าไม่ว่ากันเลยนี่ไงนี่ไง
เอาแล้วเอาแล้วดูเจ้าหมีเลือดห้าพันเบนดี้เลือดห้าพันโอ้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 โดนไปแล้วเลือดลดเหลือ
ขาใหญ่
สามพัน แล้วนะครับตอนนี้เบนดี้เท่าไหร่เบนดี้
นี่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 
สองพัน แล้วนะครับเลือดส่วนเจ้าหมีก็เลือด สองพัน โอ้โหสูสีกันมากเจ้าหมียังไม่ได้ตัวเลยตอนนี้ว่าแต่แขนนะครับเออแล้วส่วนเบนดี้ได้ตัวแล้วก็หัวแล้วแต่แขนยังไม่เสร็จตอนนี้อ้าว
นี่ปืนปืนปืน นี่นี่
เบนดี้เหลือเท่าไหร่ สองพัน
นี่
เจ้าหมีเหลือเท่าไหร่เหลือสองร้อยจะรอดไหมเนี่ย
นี่ นี่
เออ
อ้า
เอออ้าว
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีใครรอดสักคนเลยนะครับเจ้าหมีเป็นไรอ่ะ
ไม่ไม่ทันเสร็จเลยเป็นลมแดดมั้ง
อ้าวแล้วจะตัดสินยังไงอ่ะ
ก็ตายแล้วไงจะตัดสินยังไงอีกอ่ะแพ้ทั้งคู่แล้วไง
แล้วแกพูดได้ยังไงเนี่ยแกตายไปแล้วเนี่ย
แล้วเป็นวิญญาณมาสื่อสารกับแกไงแกมีซิกเซนเข้าใจป่ะ
โอเคทุกคนก็สรุปตานี้นะครับเสมอกันและกัน ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วนี่คือ Siren Head Terminator นี่เป็นไงล่ะ
นี่ ไททันเฮดเทอร์มิเนเตอร์ไททันเฮดเอเลียนไททันเฮดทรานส์ฟอร์เมอร์ไททันเฮดทุกอย่างเลย
แน่ นี่พวกแกไปอยู่บนหัวมันได้ยังไงเนี่ยฮะ วะ
Siren Head เอ ไอ
โอ้โห โอเคนี่ครับจะเป็น Siren Head หุ่นยนต์นะครับเดี๋ยวเราจะมาวาดแข่งกันนะครับโดยเจ้าหมีกับเบนดี้ลงมาเร็วนี่มันตัวสุดท้ายแล้วนะ
เออนี่ไง
อ่ะโอเคเมื่อกี้ก็ตัดสินก็เสมอกันนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็คือใครแพ้ก็คือแพ้เลยนะโดนบทลงโทษแน่ๆแต่ฉันจะไม่บอกหรอกว่าบทลงโทษต่อไปเนี่ยมันคืออะไรรับรองว่าสะใจคนดูแน่ๆฮ่าฮ่า โอเคหรือว่าเอางี้มะ ถ้าแพ้ทั้งคู่คือกรรมการโดนทำโทษ
ใช่ เมนดี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 ฉันพูดเล่น
เราต้องแพ้ทั้งคู่เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ฉันพูดเล่นจะวาดกันยังเนี่ยฮะ
วาดแล้ววาดแล้ว
โอเคสามสองหนึ่งวาดเลยมาแล้วนะครับ Siren Head หุ่นยนต์นะครับมาดูกันว่าใครจะวาดได้คล้ายที่สุดนะครับซึ่งข้างบนเนี่ยก็มีปืนนะครับทั้งสองด้านเป็นปืนกลนะหรือว่าปืน
ปึ๊บปึ๊บนี่ไงปึ๊บปึ๊บ นี่ไง ปึ๊บ
Gatling นั่นเองแล้วก็หัว Siren Head ก็มีสองหัวนะครับนี่หัวลำโพงสองหัวนี่เบนดี้กับเจ้าหมีก็วาดส่วนขาก่อนนะครับเบนดี้เร็ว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 เบนดี้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมพวกแกวาดสีเหมือนกันเนี่ย โอ้ใครสีแดงใครสีน้ำเงินเนี่ยฮะเออเบนดี้ลบไปแล้ว
ใช้สีแดง
โอ้เบนดี้บอกฉันผิดเองครับขอโทษด้วยครับมานะครับตอนนี้หมีวาดหัวแล้วนะครับหัวลำโพงดูสองด้านอันนี้คืออะไรเนี่ยปืนปะหรือแขน
นี่ไง ใช่ นี่ ฉัน ปืนปืนใช่ฉันว่าปืนปืนก่อนปืนก่อน
ว้าวปืนแกตลิงนะครับดูปืนกลนั่นเอง
ใช่นี่ไงปืนปืนนี่ดูปืน
ไหนของเบนดี้ เบนดี้วาดข้างบนนะครับวาดหัวเหมือนกันโอ้โหมันคล้ายๆกันเลยนะเนี่ย เอาละครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งเจ้าหมีแล้วก็เบนดี้นะครับดูนะครับว่า
นี่
Siren Head หุ่นยนต์ใครคล้ายกว่ากันของเบนดี้นี่ก็รูปร่างก็เป็น Siren Head นะครับคือมองออกว่าเป็น Siren Head เลยแต่ว่าส่วนรายละเอียดของปืนเนี่ยมันเป็นปืนที่เล็กมากๆแต่อันเนี้ยตัดสินได้ละว่าใครเนี่ยเป็นผู้แพ้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ตัดสินเลยใครเป็นผู้แพ้บอกมาเลย
ไม่บอกดีกว่าอุบไว้ไม่เจอเลยบทลงโทษคนที่แพ้ต้องโดนอันนี้ นั่นไงคนที่แพ้ก็คือเบนดี้นั่นเอ
อี
ง
เบนดี้แพ้เดี๋ยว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 
เด้ แก
อะไร
เดี๋ยวตาหน้าแกก็แพ้เนี่ยตาต่อไปคลิปต่อไปแกก็แพ้แล้วเนี่ยฮะ
เฮ้ยถ้าเกิดฉันแพ้ฉันให้แกโดนลงโทษเลยดีป่ะ
แล้วฉันเกี่ยวอะไรล่ะโอเคแล้วใครจะไปกดสวิตช์เนี่ยฮะเออ
แต่ฉันว่ายไปก่อนเดี๋ยวดูฉันว่ายนะปั๊มแปมปั๊มแปมปั๊มแปม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ปุ๊บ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 
ว่ายน้ำเป็นด้วยเหรอเจ้าหมีเออ
ว่ายเป็นขี่นี่ แกดูเป็นที่แกต้องโดนแน่ๆ
เออ โอ้โอ้ย
หนึ่งสอง
มันหมุนแล้วหมุนแล้ว
สาม หมุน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 ไปหมุนหมุนเป็นนี่โดนหมุน้เย่เย่เย่เป็นนี่หมุนแล้ว
หมุนหมุนหมุนถือจิ้วโอ นี่ครับ ผู้แพ้นะครับโดนทำโทษนะครับโดยการปั่นในน้ำนะครับดูจุดหมุนหมุนหมุนจุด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 
หมุนแล้วไปเลยไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าชมน้ำหน้า ชมน้ำหน้านี่ไปไปเป็นเครื่องซักผ้าเลยเป็นไงล่ะ
โอ้
นี่ไงอ่ะให้ช่วยนะไม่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 ไอ้นี่นี่ไอ้
โอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย ฮะ
อ่าอ่าไอ้ยปุ๊บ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 
นั่นไง
ปุ๊บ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 